สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเตรียมสอบ RT ของน้องๆ ป.หนึ่ง กันอีกครั้งนะคะ ไปที่หมวดแรกการอ่านออกเสียง ให้เด็กๆ ฟังคุณครูอ้อมแล้วอ่านออกเสียงตามนะคะ คำที่หนึ่งคำว่า ดูแล หน้าจอ แนะแนว ลูกชิ้น วิ่งแข่ง กับข้าว อาบน้ำ น่ารัก วิตามิน นามสกุล น้ำแข็ง รถรับส่ง เครื่องบิน สวยงาม ศาสนา พิเศษ ร้องเพลง สร้างบ้าน ขยัน ตลอด เด็กๆ อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆ นะคะ แล้วกลับมาพบกับการอ่านข้อความใน อี พี ถัดไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอ้อมไว้ เพื่อจะได้ติดตามครบทุกคลิปนะคะ